สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปกันฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆไปกัน
ครับ Official
ตูดีตูดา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 เคียฉันมาแล้วจ้า
โอ้ยไอ้กระจอกไอ้นูเบ้ยใครวะ
โอ้ยนายเล่นเกมเหรอโห
ไม่ไม่ฉันดู YouTube
ยนายวันนี้ศุกร์เสาร์อาทิตย์เฮ้ยฉันจะไปนอนบ้านนายแล้วก็จะไปดูหนังกับนายด้วยละ
อ่าฮะนายพาพอดีเลยฉันมีหนังเรื่องหนึ่งที่เพิ่งเข้ามาเลยเพิ่งซื้อแผ่นมาเลย
หนังคือเกี่ยวกับผีตัวอะไรอ่ะเรานี่หนังผีใช่ไหม
แน่นอนอยู่แล้วใครจะไปดูหนังปกติ
เพราะเขาเพราะอาทิตย์ก่อนนายดูพาฉันดูไอ้ Transformer รอบนี้มาดูหนังผีอะเกี่ยวกับหนังอะไรวะอธิบายได้ไหมมันเกี่ยวอะไรอ่ะ
มันคือผีหลายแขนนะแต่หน้าตามันเหมือนเอเลนเลยนะ
เอเลนเหรอมันคือผีโครงกระดูกหรือผีตัวใหญ่
เออเดี๋ยวนายลอง มันคือผีหลายแขนและหน้าเหมือนเอเลนแล้วกัน
อ่ะฉันจะรอดูหน้ากูหรือเปล่านะ
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูก่อน
อ๋อหนังเรื่องนี้เหรอแล้วชายแล้วแล้วชายคนนี้เขาเป็นใครเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะนี่น่าจะเป็นมาเฟียที่ฆ่าคนมาเยอะแล้วแน่
เฮ้ย เหมือนเขาจะเจออะไรบางอย่างนะเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยนี่เหรอตัวตัวนี่เหรอ
เฮ้ย
โอ
ใช่เนี่ยอู้มัน้มัน ได้ไม่รอดแล้วฉันว่าไม่รอดไอ้หมอนี่ไม่รอด
ฉัน ฉันฉันตั้งชื่อว่าผีตัวใหญ่กินคนแล้วกัน
เออได้เลยแต่ว่าชื่อเรื่องมาชื่อเรื่องอะไรวะชื่อเรื่องไม่มีก็
เฮ้ยวิ่งไล่แล้ว ไม่รู้ว่ะเราดูไปก่อนแล้วกันอุ้ยวิ่งไล่ใหญ่ โอ้โหโอเคฮะหนังเรื่องนี้สิบเต็มสิบดีมากๆ
ใช่ไหม
แต่ว่า
แม้กระทั่งไอ้ตัวตัวผีมันรู้สมจริงไหมนะ
เออใช่ผีสมจริงมากแต่ว่าเป็นแค่หนังอะฉันดูแล้วเพราะว่าไม่มีทางที่นายคิดดูใครว่าใครจะเจอผีตัวจริงแล้วจะเอากล้องเนี่ยไปตั้งตรงพุ่มไม้แล้วเจอนู่นเจอนี่เฮ้ยแต่ว่าไอ้ผีตัวเนี้ยฉันเคยได้ยินมาอย่างหนึ่งนะเว้ยไอ้ตัวเนี้ยมันเคยเกิดขึ้นในฝันของใครสักคนหนึ่งแล้วเขาเอามาเล่าใน
ว่าไง
YouTube นี่แหละแล้ว YouTube เสร็จปุ๊บเขาเอาเรื่อง YouTube เนี่ยมาทำเป็นหนังอีกทีหนึ่งเก็ตไหม
ก็จริงนะแต่ว่าฉันไม่ได้จะสารภาพด้วยคือไอ้หนังเรื่องเนี้ยฉันไม่ได้ซื้อมานะอยู่ฉันตื่นตอนเช้ามาของมาส่งมันอยู่ในกล่องแล้วก็มาดูอ่ะเออมันก็
อ่า อ๋อเหรอ
อืม
คือเขาช่วงแจกจ่ายมั้งเพราะหนังเรื่องนี้มันก็ออกหลายปีนะสองสามปีแล้วนะหนังเรื่องเนี้ย
นั่นดิแปลกเหมือนกัน
ก็ช่วงแจกจ่ายอะไรอย่างนี้แหละแต่ว่าเขางงบอกว่าหนังเรื่องนี้เคยสร้างมาจากเรื่องจริงในความฝันของคนนะแล้วเขาเอาเอาความฝันของเขาเนี่ยมาเขียนเป็นหนังอีกทีหนึ่งเข้าใจปะ
อ๋อเข้าใจอยู่เข้าใจอยู่เฮ้ยจะมาถึงมั่วมั่วแล้ว
เออแต่ว่าชายแต่ว่าหลังจากชายหลังจากที่หนังหลังจากที่หนังเริ่มออกเริ่มถ่ายทำเนี่ยชายคนที่ฝันเนี่ยก็เขาก็หายตัวไปเลยฉันก็งงเหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
เออเราเราเราถ่ายตัวไม่ได้ใส่ไม่เราดูหนังเรื่องนี้เราจะไม่รอดแล้วเราตายแน่
อย่าบ้าอย่าบ้ารอเลยเออฝันดีฝันดี
อ๋อสามีอ่ะ
เออขอให้โดนจริง อะไรวะเนี่ยเกฉันบอกให้อาบน้ำก่อนเนาะเฮ้ย
ชนะแล้วเพื่อน
ใครใครอะ
ขออีกห้าที
เคียตื่นแล้ว
อะไรอุ้ยใครเนี่ย
หน้าเหมือนลุงที่อยู่ในหนังเลยอะแล้วนี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ยข้างนอกเหรอ
เออ
แล้วเสียงอะไรอยู่ข้างหลังฉันอะ
ไม่รู้มัน
เอ้ยเดี๋ยวนะ
ตัวละตัวอะไรอะสามี
เหมือนในหนังเลยตัวฝันร้ายดีแล้ว
ทางตันสามีทางตัน
เออเออแย่แล้วออกไงเดียว
สามี
เออเกีย
ไปแล้
อย่า
ว
โอ้ยอยู่ไหนเนี่ยเขียวยะ เขียวไม่น่าเลยเพื่อฉันนี่ฉันรอดอยู่คนเดียวเลยเนี่ยอุ้ยเสียงนายคงยังวนเวียนอยู่ในหัวของฉันสินะฉันเข้าใจเลยเพื่อนวิญญาณคงวิญญาณนายคงนี้คงหล่อหลอนมากแต่ขอบคุณมากนายมากเลยถึงนายตายไปเลยแต่นายก็ยังคงนั่งข้างฉันตลอดไปเฮ้ยใครเนี่ย
จริงจริงเพื่อน ไว้เจอไว้เจอกันเขียวยะอาหาอะไร
เอายังอยู่อีกเหรอ
ยังไม่ตายกูอยู่นี่
เอาฉันว่านึกว่านายจมูกโด่งๆเนี่ยโอ้โหคิ้วหนาๆเนี่ย
ไม่ใช่เว้ย
อุ้ยนึกว่านายอุ้ยนี่ใครอะ
ไม่ใช่โน้ตดม
สวัสดีครับ
อะไรเนี่ย
ตอนนี้เหมือนเขาถูกให้กลายเป็นกระดูกเลยหรือเขาอ๋อไม่ใช่ดิเขาโดนกินไปครึ่งหน้าสินะ
อืมต่อไปเราคงเป็นเราแล้วแซมมี่
โดนควักด้วย
เราควรจะเป็นอย่างนี้
โอ้โหมีวงมีวัวด้วย อุ้ยอันนี้มัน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 เป็นสัตว์ประหลาดกินคนว่ะเพื่อน
เออ โอเคต่อไปคงเป็นเราแล้วแหละเพื่อนได้แต่สด
แล้วเราแล้วเราอยู่ไหนเนี่ยแล้วเราจะออกไปจากที่นี่ยังไงเนี่ย
เราอยู่ในเหมือนคุกเลย
เอาไฟไปดิ ใช่เหมือนเราอยู่ในคุกเลยคุกอะไรบางอย่างเราอยู่ในฝันร้ายหรือเปล่าเนี่ย
ช่วยด้ว ย
ออกไม่ได้ด้วยอ่ะ
ช่วยด้ว
แย่แล้ว
ย
แต่คนในศพนี่เผื่อมีอะไรดิไม่มีว่ะ ไม่มีทางออกไปเลยอ่ะ เอ้ยอันนี้ไม้อะไรอ่ะเพื่อน
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเก็บไว้ก่อน
เชิญคุณเร็วโอ้ไม่มีอะไร โอ้อยู่ด้วยครับ
ฉันว่าเรา ถ้าถ้าเราจะหนีออกไปจากที่เราต้องมีที่ขุด
ใช่ที่ขุด ฉันก็รู้หรือว่าเราประกอบที่ขุดได้ไหมอ่ะนายคิดว่าไง
เออ คิดว่าอุปกรณ์พอไหมอ่ะถ้าพอก็ดีนะ
ตรงนี้มีไม้อันหนึ่งอ่ะตรงเนี้ยโอ้ยเดี๋ยวฉันเอาไม้ก่อน นายลองหาไม้ที่อื่นหน่อยเร็วๆอุ้ย
ไม้มันใช้แค่สองอันก็พอไม่ใช่ที่ขุดอ่ะ
ฟังเสียงอะไรอ่ะเสียงไอ้ผีคำรามคำรามแย่แล้วฉันว่าเดี๋ยวมันจะโผล่มาแน่เลยรีบๆช่วยหาที่ขุดก่อน
จริง หาที่ขุดอะไรอ่ะในในแค่ไม้สองอันก็พอแล้ว
ทำเป็นสติ๊กเหรอ
ใช่
อ่ะทำสติ๊กแล้วไงต่อ
เราต้องหาเหล็กหาเหล็กอีกสามก้อนปะ
ตรงนี้มีเหล็กก้อนหนึ่งอ่ะเหล็กก้อนหนึ่ง
เนี่ยหนึ่ง หา หาอีกสอง
หายสองอีกสองก้อน
แถวศพกระดูกอาจจะมีนะเดี๋ยวฉันดูแถวนี้ให้
เออแถวโครงกระดูกเหรอฉันดูก่อนทางนี้เอ้ยนี่ไงมันนอนทับอยู่เออบางโครงกระดูกนอนทับด้วยนะนายต้องนอนดีๆนะ
ไหน ฉันต้องนอนเหรอ
มองดีๆมองดีๆมองดีๆ
นายลองไปล้วงในท้องเขาที่อาจจะมีเหล็กอยู่ก็ได้นะ
ดวงท้องเหรอ ศพโอ้ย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 
ว้า ยังไม่ตายเอ้า
ผีนี่
แม่งแกล้งตาย
เอาไปอันหนึ่งคนละอันแบ่งกันโอ้ยเหล็กใช้ครบแล้วมีอะไรอีกไหมเนี่ย
อันอันนี้เอาไปเทาะเอาไปเทาะเหล็กได้อันนี้ไปเทาะเหล็กเลย
เออทำเหล็กได้อยู่นะเอ้ามีมีมีเครื่องมีเครื่องคราฟพอดีเลย
โอเค
เรียบร้อยครบแล้วไปดีกว่า
อ่าฉันไปก่อนแล้วในไฟ นายแคนเอเลนเยเกอร์
อย่าพูดดิเดี๋ยวมันก็โผล่มาหรอกไอ้บ้าเสียงมันคำรามจากที่สักที่หนึ่ง หลังกำแพงข้างหน้า
คิดเองเพื่อนคิดเอง
ว้าว
ว้าว
ว้าวไปไปกันเถอะเพื่อนโดนแล้ว
ไปไปไปไหนไปไหนโอ้
อ่าซ้าย
ไปขวาขวา
ซ้าย
ไปไปซ้ายกูไปขวา
ปึ๊บ ปึ๊บโอเค
ว้าว
อุ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยคนน่ากลัวเลย
อุ้ย ไอ้มันมันโดนลาวาไม่ได้กระเจ้าวะเฮ้ย
ชึบโอเค โดนไปแล้วโดนไปแล้วไม่โดนไม่โดนมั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 นทำได้ทุกอย่างอ่ะเห็นไหมไม่โดนไงเนี่ยอันเนี้ย
ฮุบโอเค ล้อไปล้อไปล้อไป
โอเคปึ๊บโอเคไปไว้อย่าตกเด็ดขาดอย่ามองกลับมาอย่ามองกลับมาหลังอย่ามองกลับมาหลังทนลาวา
ไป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  อย่า อย่ามองกลับไปข้างหน้าอย่ากลับมองกลับไปข้างหลัง
ทน ทนลาวาได้ด้วยเฮ้ย โอเคโอเครอดอยู่โอเคไปต่อเร็วนายไปต่อเลย อย่ามองกลับมาข้างหลัง
โอ้ไก่จังพักก้อนพักก้อนพักก้อน
เออ อุ้ยระวังระวังชึบโอเค
ว้าว
มันมาแล้วเพื่อนมันจะกินเราแล้วมันเข้าลำใหญ่เลยเอ้ย
ไปเร็ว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 ไปจับขาฉันไปจับขาฉันไปจับขาฉัน
เอ้ยโอเค โอเค โอเคสวยอันนี้โอ้โห
ไต่ไต่ไต่ไปไต่ไป
หนึ่งสองไป
ซ้ำ
แล้วก็ปึ๊บโอเค
ว้าว
ปึ๊บโอเคต่อมา
มาแล้วมาแล้ว
สวย อุ้ยพยายามมาแล้วมาแล้วไปเร็ว
วายตามไปทันละดีตามไปทันละดีตามไปทันละดีแหวะแหวะอ้าว
อย่าไปล้อเลียนมันเพื่อน การนี้ไม่ใช่เรื่องตลกชุบโอเคโอ้ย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 ระวังระวังระวังสไลด์เกินวู้มันตามมาใหญ่เลย
โอเค ว้าว เฮ้ยไม่รู้โอ๊ยแต่ทางนี้มันตันแล้วนะมันมันตามเรามาไม่ทัน
เออใช่ว่าคงเฮ้ย เชียร์แล้วเชียร์ตัวตัวตัวนายเริ่มเปล่งแสงอ่ะนายนายเหมือนนายจะเป็นกระดูกเลย
เออเออ เออมันมาแล้วนะพี่
เฮ้ยเฮ้ยเสียงเสียงเสียงไปแล้วไปแล้ว ปึ๊บ
ว้าว
เฮ้ยมันมันมาทำอะไรอ่ะเฮ้ย
ไม่รู้มันกำลังทำมี่ทำมี่
เฮ้ยว้าว
นี่นี่นี่แล้วเข้าเพื่อน
ไปเร็วปึ๊บโอเค
อะไรอ่ะ
เรียนไม่รู้ว่ารีบรีบไขปริศนาก่อนที่มันจะมา
อะไรอ่ะ
ขึ้นขวางง อ่ะถือที่ขุด อันนี้อะไรเนี่ยไอ้ถือไฟ
อะไรเนี่ย เราเราลองเราลองเรา
อุ้ยแต่มัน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 เดินติดอยู่เร็วรีบรีบไขปริศนาเร็ว
เราเราขายก่อนคือเราเพิ่งโดดมามันอาจจะหมายถึงเราหรือเปล่าไอ้ตัวเนี้ย
อ่าใช่
อ่ะแล้วโดดมาเสร็จปุ๊บเราเราเจอทางต่อเราเดินไปข้างหน้าไงต่อ
อ่าใช่แล้วเราก็ทำอะไร
เรา เรางงเรางงเพราะเราไม่มีทางไปต่อเหรอ
อ่าแล้วก็ใช้ที่ขุด
เรา เราเลยขุดอะไรขุดไหนแล้วมันเราเราเราขุดแล้วเหมือนเราเจออะไรสักอย่าง
แล้วเราใช้ไฟ ไปดินะเอาใหม่
ขุดอะไรวะ
เดินตรงไปตรงไปขนาดไหนอะตรงไปตรงไปเท่าไหร่อะ
ตรงไปก็น่าจะข้างหน้านะแล้วก็เหมือนแบบงงว่าเพราะไม่มีทางไปต่อ
เลี้ยวขวาตรงนี้หรอ
ไม่น่าใช่นะหรือว่าตรงนี้วะแล้วลองขุดตรงนี้ที่เผื่อมีอะไรโอ้ยติดค่ะ
นี่เหรออ๋อ
มันเหมือนเพราะมันลูกสุดท้ายมันเหมือนว่าเราเจออะไรอ่ะเหมือนเราต้องขุดอะไรสักอย่างหนึ่งไปขวาเราเลี้ยวขวาหน่อย
อ๋อตามตามป้ายใช่ไหม เฮ้ยนี่ไง
อะไรอ่ะ
รูปภาพอ่ะรูปภาพเป็นอะไรก็ไม่รู้อันนี้งงปะต้องต้องงงไหมอันเนี้ย
อันอันนี้ไม่ต้องงงนะเหมือนเหมือนเหมือนเป็นลาวาข้างบนบ้านแล้วก็เหมือนแบบไม้กั้นเพื่อนลงไปข้างล่างน้ำหรือว่า
อ๋อไอ้เหลืองๆนี่คือลาวาเหรอแล้วก็ตรงกลางนี่คือไม้กั้นอันนี้ข้างล่างนี่คืออะไรน้ำเหรอ
น้ำเอ๊ะงั้นแปลว่า
แปลว่า
ในในลาวาเมื่อกี้มีทางไปต่อ
ถ้าเรา ลาวาเมื่อกี้ต้องกลับไปเหรอ
เราต้องกลับไปแต่ว่ามันไกลไปบอกว่างั้นเราต้องเสี่ยงข้างหน้าแล้วนะพี่
เอาเลยนะเอาเลย
ว้าว ว้า
รอดรอดไหมรอดไหม
รอดเพื่อนไปเร็ว
ไปแล้วโว้ย โอ้มีไม้กั้นจริงด้วยโอ้นี่ไงโอ้ยตามเหมือนที่รูปนายเก่งมากไปเร็วไปเร็ว
ฉันอะโคนันไว้น้อง
มันจะลงมาได้ไหมวะฉันว่ามันจะขูดพังลงมาแน่เลยว่ะ
อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อะไรอะ
ทำไงอ่ะ มีมีรถไม้ด้วยหลายหลายคันเลยอ่ะหมายว่าอะไรวะรถไม้อ่ะ
เออ
แล้วตรงนี้มีทางด้วยอ๋อเราต้องเอารถไม้มาเหยียบแท่นนี้ได้เลย
เฮ้ยมีมี อ่า
แล้วประตูจะเปิด เร็วเร็วรีบกันอ่าเดี๋ยวมันนึงนะยกก่อนยกก่อน ยกยังไงอยู่วะเนี่ย
นายกไปไหม
ไปนึงนะเออมันลุนยังไงอ่ะมันเข็นยังไงอ่ะเฮ้ยได้ใช้ขอยกมาดิ
นายก นายกไง
ใช่นี่ใช่นี่นำยกอันนึงโอเคฉันได้แล้วฉันได้แล้วโอเค อ๋อต้องลุนมาวางไว้ตรงไหนตรงนี้ใช่ไหม
ใช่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 
ไปนึงนะโอเคได้แล้วแล้วก็ไปนึงขอนิดนึงโอเคเรียบร้อยแล้วหนึ่งอัน เหมือนไม่มีคันนึงนี่ตรงนี้อ่ะ
มันน่าจะมีมากกว่าสองปะ
น่าจะมากกว่านั้นนะต้องหาทางก่อนตรงนี้มีตรงนี้เอาตรงนี้มีตรงนี้มี เลี้ยวกันเลี้ยวเข้ากันไปนึงนะมันเลี้ยวลำบากนิดนึงอ่ะโอเคเลี้ยวเข้าไปโอเคเลี้ยว
นายต้องนายต้องดันดันเข้าไปดันเข้าไป เอ
โอเคสวยเหมือนจะมีคันนึงอ่ะตรงนู้นอ่ะไกลๆอ่ะ
อ อืมมันมีกี่คันวะ
อ่าตรงนี้มีทางไหมวะเนี่ยตรงนี้มี โอเคตรงนี้มีให้เหยียบแปลว่าเราจะมาฝั่งจากซ้ายปะตรงเนี้ยทางที่ฉันมาเมื่อกี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ไง
โอเคตรงนี้มีแล้ว ไหน
ปึ๊บโอเค
อันนี้ก็มีอีกอันหนึ่งนะแต่ไม่
โอเคได้อยู่ ใช่หรอ
ใช่
งั้นเอาเอาทางไหนดีอะนี่นะอุ้ยเสียงมันมาเสียงมันใกล้เข้ามาแล้วเพื่อน
งั้นแปลว่านายต้องเอาไปเหยียบสักอันหนึ่งแล้วก็ให้ฉันเหยียบแล้วรอประตูเปิดหรือนายจะไปเหยียบ
อ่าได้อย่างนั้นก็ได้นะเฮ้ยเสียงใครอะ
อะไร
ไม่ไม่ไม่ฉันฉันหลอกเอง ฉันว่าตรงนี้ยากเกินฉันว่านายเราเหยียบอันนี้
นายคิดเองนายคิดเอง ได้
โอเค
นี่ไงนายต้องเข้าทางนี้หรือเปล่า
เอาเหรอเอาทางนี้เหรอเออว่ะ โอเค ฉันรู้ก่อนแป๊บนึงดันดันโอเครอไฟติด โอเคเสร็จแล้วอันนี้
โอเค ให้ฉันเหยียบไหม
อ่ะนายนายอยู่ไหนเนี่ยฉันเหยียบให้นายไปรอ
ฉันฉันอยู่ฝั่งนี้ฉันอยู่ฝั่งนี้
นายไปรอนายไปรอนายไปรอแล้วหารายการประตูไว้อย่าให้อย่าให้ประตูอย่าให้ประตูปิดหนึ่ง
โอเค ได้
สองสาม เอาแล้ว
โอเค
เปิดยัง
เปิดแล้วเปิดแล้วฉันผลักประตูอยู่เพื่อน
หา หาเออดันไว้ดันประตูไว้อย่าให้มันเปิดนะ
เดี๋ยวเข้า
เร็วๆมันจะมาแล้วจะได้เสียง
บังอยู่ บังอยู่บังอยู่บังอยู่
มันมาแล้วไปเลยไปเลยไปเลย
ไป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 เดี๋ยวอะไรเนี่ย
เร็ว
เฮ้ยคนคนคนตกก่อนไหม
เออจะ จะข้างหน้าคือทางออกนะอันเหลือออกคนเลย
แต่ ฉันว่ามันอาจจะไม่ใช่ทางออกก็ได้นะเว้ย
เพื่อนมันคือ
คนก่อน
มันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อุ้ยระเบิดระเบิดเอาเลย
อุ้ย มันคือระเบิดเหรอ
อะไรเอ้ยเอาอะไรเนี่ย
อ๋อระเบิดอ๋อนี่เหรอระเบิดไปดิไปดิ
อุ้ยคอนคอน
ไปเจอระเบิด เพื่อน
โอเค
ดีมาดีมาดีมาหลบหลบหลบ
ไปไปก่อนเข้าไปเลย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 
หลบมาหลบมาหลบมา
อืมคุยระเบิดไป
ไปเลย
ไปเลยไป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 
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วมันห้องอะไรเนี่ยจะบอกว่ามันคือห้องห้องทำลายล้างห้องบอส
อะไรอะ เอ้ยโอ้แปลว่าเราไล่ทางตันแล้วเราสู้มันเหรอวะ
ใช่อันนี้คืออะไรเนี่ย
เอาเอ้ยเอ้ยเอาเพื่อน
เฮ้ย เอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้นายเป็นกบนายเป็นกบนายเป็นกบ
ใช่ถ้าเราใช้กระทะกบมันจะกลายเป็นกบมาดิตีหัวเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวด้วยเอาเดี๋ยว
ไอ้ไอ้
บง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 
ตี ตี ตีตีโอเค
อุ้ยเสียงเสียงเสียงมันโคตรดังเลยบงบง
เอ้ยโอ้ยเป็นกระทะกบกระทะกบ
อุ้ยจุกจุกจุก
เอาไปกินเอาไปกินเอาไปกิน
ระเบิดโดนกูเพื่อนระเบิดโดนกู
ไปเร็วโดนก่อนโดนก่อนระวังด้วย
เอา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 
โดนโดนระเบิดโดนกันเองปาไปไกลปาไปไกลโดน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 
ฉันฉันอยู่ที่ปลอดภัยแล้วฉันอยู่ที่ปลอดภัยแล้ว
ตองโอเค
โอ๊ยโอ๊ยแต่ระเบิด
จังหวะนี้แหละเอาหัวไปเอาคอไปทุบหัวมันโอ้ยระเบิดระเบิดโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเพื่อนมันมันมันไปไหนแล้ววะ
ฉันไม่ลงระเบิด เอ้า มันมุดดินลงเหรอมันมุดดินมันมุดดิน
เฮ้ยมันอยู่ข้างหน้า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 
มันมุดดิน
นี่ไงเอาระเบิดไปกิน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 เหลือมีระเบิดเหลือไหมขอหน่อย
หลบหลบหลบกูมุดกูมุดอยู่กูมุดอยู่ ฉันฉันไม่เหลือนายจะพีชีพเหรอ
ฉันเองฉันจะฆ่ามันเองฉันจะเสียชีพอย่าเสียศักดิ์แกนายรอดหน่อยนายรอดหน่อยนายรอดมาหน่อย
นาย เจ้า นายนาย เข้ามาดิ ไปกบเอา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 มาดิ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 
รอไหมรอไหม รอไหมรอรอไปนิ่งๆอ่ะเพื่อน รอไปนิ่งๆ
จับฉันเลยเฮีย
ตอนนี้แหละเอาไปกิน
ทางนี้
รอไหม
ฉันรออยู่เพื่อน
ฉันตีมันเองไอ้ไอ้
อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้ตีหัวมันตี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 โอ้ยฉันเหลือสามหัวใจตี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 
เอาคอนพิฆาตมัน
เข้าไปฆ่ามันไอ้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 ตีมันเดี๋ยวเดินตีมาเร็ว
เชาอยู่เชาอยู่
ตีมาเร็ว ฉันโคตรกระโปงนี่มันฆ่าไปเรื่อยเนี่ยเดี๋ยวกระป๋องอะกระป๋อง
ถามว่าคอนนี่มันอาจจะเป็นคอนทอก็ได้นะทันเดอร์
ขี้โมชนะแล้วเนี่ยเราจะออกจากความฝันไงอะหรือว่านายลองระเบิดดีเหรอ นี่นายเหลือลูกไงเนี่ยอ่ะตรงนี้เลยเพื่อน
ฉันจะให้มันระเบิดคามือฉันกับนายเราจะตายไปด้วยกันเพื่อนสายโยนานะ
สามสองหนึ่งเพื่อนนับนับด้วย
ไม่เป็น
เอ้ย ได้ผลกลับมาแล้วเว้ยวู้ฮู้
นายโวยวายแล้ววะใช่ไหม
เอา อ๋อไม่มีอะไรอ่ะฉันฝันว่าฉันได้ได้ขี่ม้าเอ่อม้าโพนี่บินอยู่บนฟ้านะแล้วก็นอนต่อดีกว่า
เอ้ยน่าฝันดีจังเลยที่อยากฝันแบบนั้นบ้างจัง
เออนอนต่อดีกว่าขอให้ฝันดีตลอดไป
เอออยาก อยากขี่โพนี่
มีใครอยู่บ้านไหมครับ เขียเสียงใครอ่ะพ่อนายปะเนี่ย
กูก็ไม่ไม่น่าใช่พ่อกูนะ
เออไปดีกว่านอนเลยนอนเลยฝันดีฝันดี
เออเดี๋ยวฉันไปดูก่อน
Surprise motherfucker.